ถ้ายิ่งมันเยอะมาก ยิ่งเยอะมากมันก็จะยิ่ง <laughs> อ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่าโน้ตนี้สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นทฤษฎีดนตรีฉบับกระทัดรัดนะครับสำหรับนักดนตรีป๊อปและแจ๊สนะครับอันนี้ก็จะเป็นสื่อที่ผมตั้งใจทำสำหรับนักดนตรีป๊อปแจ๊สหรือใครก็ตามนะครับที่อยากเรียนทฤษฎีดนตรีแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่รีบร้อนนะฮะทำความเข้าใจไปทีละเรื่องนะครับเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับใครเพิ่งเริ่มก็ค่อยๆติดตามไปทีละตอนนะครับอยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะฮะแต่ว่าใครที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็เก็บไว้ทวน ความรู้ได้ครับ
Subscribe now and stay updated.
ผมเองก็กะไว้ทวนความรู้ตัวเองได้เหมือนกันนะฮะแน่นอนว่าถ้าเราเริ่มจากพื้นฐานเนี่ยยังไงก็ไม่พ้นที่จะต้องเริ่มจากเรียนรู้ทฤษฎีดนตรีตะวันตกตามที่ดนตรีสายดนตรีคลาสสิกเขาศึกษากันนะครับ ส่วนคำจำกัดความของ ทฤษฎีดนตรีตะวันตกเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็ทฤษฎีดนตรีเนี่ยมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับทฤษฎีดนตรีมีอะไรบ้างเนี่ยผมพูดไว้ในคอนเทนต์นี้อ่าก็ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับใครสนใจก็ไปติดตามได้นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจาก อี พี หนึ่งนะครับซึ่งยังอยู่ในเรื่องของการบันทึกโน้ตนะครับอ่าอย่างที่บอกว่าเราจะค่อยๆไปทีละนิดนะครับดังนั้นเนี่ยเราน่าจะอยู่ในเรื่องของการบันทึกโน้ตเนี่ยไปสักระยะหนึ่งนะครับเอาให้คนอ่านไม่ออกเนี่ยอ่านออกให้หมดทุกคนเลยนะฮะ <laughs> คราวก่อนเนี่ยผมยังพูดถึงแค่เรื่องพื้นๆนะครับเรื่องของการแยกแยะโน้ตในความหมายของตัวโน้ตนะครับกับ score sheet music แล้วก็ lead sheet ในความหมายที่ภาษาไทยเรียกรวมๆว่าโน้ตเพลงนะครับวันนี้ก็จะมาดูต่อกันที่เรื่องการเขียนบรรทัดห้าเส้นนะครับอ่าเรื่องของการเขียนบรรทัดห้าเส้นกับตัวโน้ตนะครับพวกเส้นๆแนวนอนที่เราเห็นเนี่ยอ่านี่โชว์ตัวอย่างให้ดูก็เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ห้าเส้นนะฮะอ่าเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าบรรทัดห้าเส้นนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียก staff นะครับ อืม ศัพท์ไทยเนี่ยชัดเจนดีครับก็ขอระบุในตัวศัพท์ไปเลยว่าห้าเส้นนะฮะก็ก็แปลว่ามันมีห้าเส้นเนี่ยแหละก็ตรงตัวเลยสำหรับศัพท์ภาษาไทยนะครับก็จำง่ายๆซึ่งพอมันมีเส้นห้าเส้นเนี่ยช่องว่างระหว่างกลางเนี่ยก็จะมีอ่าหมายถึงระหว่างเส้นสองเส้นเนี่ยมันก็จะมีช่องถูกไหมฮะช่องนี้ก็จะกลายเป็นสี่ช่องถูกไหมฮะถ้ามันมีห้าเส้นนะฮะก็เหมือนง่ามมือคนเนี่ยแหละอ่ามีห้านิ้ว ใช่ไหมก็มีสี่ง่ามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้านิ้วก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสี่ง่ามแบบนี้อ่าเหมือนกันฮะถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของการอ่าลำดับการนับนะครับโดยปกติเนี่ย การบันทึกโน้ตเนี่ยจะนับลำดับจากต่ำไปสูงนะฮะดังนั้นเส้นที่อยู่ล่างสุดเนี่ยจึงเป็นเส้นที่หนึ่งนะครับเราจะนับเป็นเส้นที่หนึ่งแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามลำดับนะครับก็จะเป็นเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่เส้นที่ห้านะครับไล่จากล่างขึ้นไปนะฮะ อ่าทีนี้ในตัวช่องก็เหมือนกันครับดังนั้นช่องล่างสุดก็จะเป็นช่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็นับขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันครับเป็นช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่นะครับจากล่างขึ้นบนอ่าแบบนี้แค่นี้เลยครับแค่นี้เลยคราวนี้เนี่ยอ่าเวลาเราจะวางตัวโน้ตนะครับที่เป็นตัวกลมๆนะฮะอ่านี่นี่อ่าให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยที่มันมีลักษณะต่างๆทั้งที่มีก้านหรือว่าไม่มีก้านนะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวอธิบายอีกทีตอนอื่นนะฮะว่ามีก้านไม่มีก้านมันต่างกันยังไงนะฮะเอาเป็นว่าเวลาเราจะวางตัวโน้ตพวกเนี้ย
Subscribe now and stay updated.
ก็เราก็จะใช้วิธีพูดว่าอ่าก็อาจะบอกว่าเอาตัวโน้ตวางบนเส้นที่สองอะไรอย่างนี้หรือว่าเอาโน้ตวางในช่องที่สี่อะไรอย่างนี้ก็จะใช้วิธีลักษณะนี้ในการบอกว่าอ่าเราจะวางโน้ตไว้จุดไหนของบรรทัดห้าเส้นนะครับถ้าเรียกให้ลึกลงไปอีกหน่อยนะฮะก็คือตัวกลมๆพวกนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าหัวโน้ตนะครับ การวางโน้ตในบรรทัดห้าเส้นเนี่ยก็สามารถวางได้ทั้งบนตัวเส้นนะครับก็คือทับเส้นไปเลยแบบนี้หรือว่าวางในตัวช่องอ่าก็อย่างที่บอกไปนะฮะอย่างที่อธิบายมาเมื่อกี้นี้แหละซึ่งระดับเสียงของตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับระดับสูงต่ำเหมือนบรรทัดห้าเส้นเลยก็คือเมื่อกี้บอกว่าบรรทัดห้าเส้นเนี่ยเราจะไล่จากต่ำขึ้นไปสูงใช่ไหมฮะจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวโน้ตก็เหมือนกันก็คือโน้ตที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโน้ตที่มีระดับเสียงต่ำกว่าโน้ตที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็โน้ตที่อยู่ด้านบนก็จะมีโน้ตระดับเสียงที่สูงกว่าโน้ตที่อยู่ด้านล่างดังนั้นตอนนี้โน้ตแต่ละตัวเนี่ยคือเสียงอะไรบ้างตอนนี้เราจะยังไม่รู้ว่าไหนเป็นโน้ตโดอันไหนเป็นโน้ตเรอันไหนเป็นโน้ตมีอันนี้เรายังไม่รู้ไม่เป็นไรครับยังไม่รู้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยตอนนี้เรารู้แล้วว่า โน้ตด้านล่างเนี่ยเสียงต้องต่ำกว่าโน้ตด้านบนแล้วก็โน้ตด้านบนเสียงจะต้องสูงกว่าโน้ตด้านล่างเอาเท่านี้ก่อนครับทีนี้พอเราใช้เส้นกับช่องเนี่ยควบคู่กันครับตอนนี้เราก็จะมีตำแหน่งที่วางโน้ตได้บนบรรทัดห้าเส้นเนี่ยเก้าจุด ถูกไหมฮะ
Subscribe now and stay updated.
อ่านับจากเส้นเนี่ยขึ้นไปจากเส้นที่หนึ่งช่องที่หนึ่งเส้นที่สองช่องที่สองเส้นที่สามช่องที่สามเส้นที่สี่ช่องที่สี่แล้วก็เส้นที่ห้าอ่าก็จะวางได้เก้าตำแหน่งถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเออโน้ตมันต่ำกว่านี้หรือว่ามันสูงกว่านี้เราจะทำยังไงอ่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้นอกตัวเส้นที่หนึ่งกับนอกตัวเส้นที่ห้าเนี่ยเรายังมีจุดที่วางได้อีกนะครับก็คือเราก็ใช้วิธีวางชิดแบบนี้อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่าวางชิดแบบนี้ทั้งข้างล่างอ่าตรงเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่ข้างบนก็คือถ้ามันสูงเกินหรือต่ำเกินอ่าลงมาจากบรรทัดห้าเส้นเนี่ยก็ยังมีตำแหน่งที่วางชิดนี้ได้อีก อ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันเกินไปอีกล่ะสมมติว่ามันสูงกว่านี้อีกหรือว่ามันต่ำลงกว่านี้อีก คราวนี้เราก็ต้องมีผู้ช่วยแล้วครับนั่นก็คืออ่าเส้นน้อยนะครับเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเส้นน้อยเราใช้เส้นน้อยเนี่ยต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับกรณีที่ระดับเสียงของตัวโน้ตเนี่ยมันต่ำเกินนะฮะหรือสูงเกินจากบรรทัดห้าเส้นอ่าลักษณะอย่างนี้ ก็คือไล่ต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับหลักการของการเติมเส้นเนี่ยก็คือเราจะเติมเส้นต่อไปเรื่อยๆก็ต่อเมื่อหัวโน้ตนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกไว้กลมๆเนี่ยเราเรียกหัวโน้ตนะก็คือหัวโน้ตเนี่ยมันหลุดออกจากเส้นฐานของมันนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นสมมติถ้าเกิดเป็นโน้ตต่ำนะฮะถ้าเกิดหัวโน้ตเนี่ยมันเลยหลุดออกจากเส้นบนอ่าแบบนี้ เส้นแรกก็คือเส้นที่หนึ่งเนี่ยนะก็คือเส้นเส้นบนนะถ้าถ้ามันยังติดอยู่ก็ยังไม่ต้องเติมเส้นแต่ถ้ามันหลุดลอยเกินออกมาปุ๊บระดับถัดมาเนี่ย ก็คือเรามันมันลอยออกมาแล้วเราก็เลยต้องเติมเส้นเข้าไป อือฮึ ทีนี้มันอาจจะอยู่เป็นแบบทับเส้นหรืออาจจะเป็นแบบอ่ะแบบชิดเส้นก็ได้อันนี้ไม่รู้แต่ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย อ่ะเราก็จะเติมเส้นน้อยแค่เส้นเดียวแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันต่ำเกินลงมาอีกอ่ะ ก็คือมันลอยหลุดออกจากเส้นแล้วใช่ไหมฮะงั้นเราก็ต้องมีเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเข้าไปซึ่งอาจจะเป็นแบบทั้งทับหรือว่าจะเป็นแบบอ่าชิดกับเส้นที่สองที่เติมลงมา อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดมันหลุดเลยออกมาอีกก็ถึงจะค่อยเติม ด้านบนก็ใช้หลักการเดียวกันครับอ่าเวลาที่มันสูงขึ้นไปถ้าเกิดมันยังชิดเส้นที่ห้าอยู่เราก็ยังไม่ต้องเติมเส้นน้อยแต่ถ้าเกิดมันหลุดลอยออกไปแล้วทีนี้เราก็ต้องเติมเส้นน้อยแล้วซึ่งมันอาจจะเป็นโน้ตตัวนี้มันอาจจะทับเส้นอยู่หรือมันอาจจะชิดเส้นบนก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้ก็อยู่ที่ระดับเสียงของโน้ตนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดระดับมันเลยออกไปอีกจากตรงนี้ เราถึงจะค่อยเติมเส้นเข้าไปนะครับซึ่งก็อาจจะทับหรือว่าอาจจะชิดเข้าไปอีกก็ได้อันนั้นก็ยังไม่รู้นะแต่ก็คือหลักการเหมือนแบบด้านล่างนั่นแหละก็เติมไม่ได้เรื่อยๆจนกว่าอ่าก็คือเท่าที่พื้นที่กระดาษเราเขียน ได้
Subscribe now Stay updated.
ถ้าที่เรามีพื้นที่ในกระดาษเพียงพอที่จะให้เขียนนะครับ ก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ ตามหลักการแล้วคือเติมไปได้ไม่สิ้นสุด แต่ว่าโดยปกติถ้ายิ่งมันเยอะมาก ยิ่งเยอะมากมันก็จะยิ่ง อ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่าโน้ตนี้มันคืออะไรกันแน่ เพราะมันแบบมันเยอะเกินจนแบบตาลาย ดังนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วยิ่งเยอะเนี่ยเราก็จะใช้วิธีแบบเปลี่ยนกุญแจเสียงนะครับ หรือว่าเราจะใช้เครื่องหมายทบช่วงคู่แปดเอา แต่นี่เดี๋ยวไว้อธิบายวันหลังนะครับ แต่คือเอาไปว่าเรามีเครื่องหมาย เรามีตัวช่วยมากกว่านี้อีกในการที่จะช่วยให้อ่านโน้ตง่ายขึ้นนะครับ แต่วันนี้ก็คือเอาหลักการก่อนนะฮะ โอเค วันนี้ก็น่าจะใช้โน้ตบรรทัดห้าเส้นไปแล้วนะ ไม่ยากครับใช่ไหม อย่างน้อยเราก็ใช้อ่าเขียนโน้ตบรรทัดห้าเส้นไปแล้ว แล้วก็อย่างน้อยเราก็รู้เรื่องของการเรียงลำดับแล้วว่ามันเรียงจากต่ำไปสูงนะครับ อ่า แล้วก็ถึงเรายังอ่านโน้ตไม่ออก แต่ตอนนี้เรารู้หลักการแล้วว่าโน้ตที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะต้องต่ำกว่าโน้ตที่อยู่ด้านบน แล้วก็โน้ตด้านบนก็จะต้องสูงกว่าโน้ตที่อยู่ด้านล่าง นี่แหละ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไปทีละนิด อ่า ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ <laughs> อย่างที่บอกตามคอนเซ็ปต์นะครับ เราจะไปทีละนิดนะฮะ เอาให้คนอ่านไม่ออกเนี่ยอ่าน อ่านเป็นเลย จริงๆมันเหมือนจะยาก แต่ว่ามันไม่ยากครับ ถ้าเกิดเราเปิดใจทำ อ่า เปิดใจกับมันนะครับ ดังนั้นก็อยากให้นักดนตรีทุกคนเนี่ยเอออ่านโน้ตกันให้เป็นนะฮะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์กับเรามากเลยนะ ครับ ในการที่อ่าเราจะพัฒนาทักษะหรืออะไรก็แล้วแต่ของเราในอนาคตนะครับ
Subscribe now and stay updated.
อ่า แล้วก็เรื่องรวมถึงเรื่องของการเรียนรู้ทฤษฎีด้วยนะฮะ ครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ